คลิปนี้นะครับถ้าใครอยากได้น็อตชุดนี้นะของ110นะย้ำนะ ถ้าหลายคนจำได้แล้วก็เคยดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็นะครับตอนแรกๆจะเป็นแบบนี้ โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ Namdunlo ล้านนานะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ปั้นรถเสร็จนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับได้แกะอะไหล่เก่าเนี่ยขายไปนะครับตัวนี้ก็งบเกือบถึง 20,000นะครับแต่ขายอะไหล่เก่าไปด้วย ก็เอาไปทบกันก็น่าจะไม่ถึงนะครับน่าจะประมาณไม่เกินหมื่นนะครับที่เสียไปนะครับนะเราก็ได้ทำนะครับรถคันนี้ขึ้นมาใหม่เพราะว่าผมไม่มี125ขี่ในตอนนี้ตอนปัจจุบันนี้นะครับหลายคนก็ถามหาถึงเว็บแดงกันนะครับรถเว็บแดงเนี่ยผมอยู่ที่พี่ตู่ของแพรนะครับก็กำลังทำให้อยู่นะครับก็รอนิดนึงนะครับรอพี่ตู่เขาส่งมานะครับ แต่ตอนนี้หลักๆก็คือเราอยากมาขี่125อีกรอบนึงก็เลยมาปั้นรถของออโต้เนี่ยที่เป็นรถน้องผมอะคันสีน้ำเงินนะครับเมื่อก่อนผมอยากปั้นเป็นแบบสีนี้มากคืออยากได้มากแต่น้องอะไม่ชอบนะครับก็เลยปั้นสีน้ำเงินให้มันนะครับแต่เราก็ถึงเวลานี้ออโต้น้องผมเนี่ยคือเขาไม่ขี่แล้วนะครับเขาไปขี่พวกสายเวสป้าสายรอครับวัยรุ่นสายรอ นะครับแถวเชียงใหม่เขาจะเล่นพวกคลาสสิกเวสป้าอะไรพวกนี้นะครับแรมอะไรพวกนี้ครับสโคมาดี้อย่างเงี้ยเป็นรถออโต้ครับเชียงใหม่วัยรุ่นเชียงใหม่จะเล่นประมาณนี้นะครับรถแว้นเขาจะไม่ค่อยเล่นกัน นะครับรถแว้นจะเป็นพวกรอบนอกซะมากกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าผมได้เปลี่ยนแปลงคันนี้ไปในรูปแบบไหนบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นคงเอกลักษณ์ผมเช่นเดิมนะครับนะท้ายบอล <laughs> นะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาดูนะครับรถนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมแต่งใหม่เข้าไปก็คือ125คันเดิมของน้องผมนะครับคันนี้เลยนะครับที่หลายคนถ้าหลายคนจำได้แล้วก็เคยดูนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็นะครับตอนแรกๆจะเป็นแบบนี้ นะครับกลับมาอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยสิ่งแรกที่ผมได้ทำกับมันไปนะครับก็คือเปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งคันเลยนะฮะ เปลี่ยนชุดสีใหม่ของแท้นะครับเบิกศูนย์นะครับใครที่สนใจเบิกอะไรก็สามารถเบิกกับผมได้เลยนะครับตรงเพจตรงนี้นะครับนะเบิกอะไรแท้ by Namdunlo นะครับเข้าไปตรงนี้เลยครับใครอยากเบิกอะไรนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับทั้งคันเลยนะครับทั้งโคมไฟนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับโคมไฟหน้า เปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็ยังมีปั๊มนะครับอันนี้เปลี่ยนมาก่อนแล้ว สิ่งที่หลายคนนิยมเนี่ยใครอยากจะเบิกปั๊มหน้าใหม่หรือปั๊มหน้าที่มันเสียนะปั๊มบนนะครับให้เบิกของ 110i นะครับนะ ตัวยิงทรายตัวนี้นะครับจะเข้ากับรถพอดีแล้วก็เบาสวยกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าหลักร้อยนะครับผมขายอยู่ที่950 บาทนะครับยกชุดนี้เลยครับคือพร้อมใส่นะใส่น้ำมันเบรก ก็ใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยฮะนะ ส่วนของถ้าเป็นของพวกเดิมของ125มันเป็นสีดำแล้วมันใหญ่ไม่เป็นสีดำนะครับแล้วก็แพงครับพันกว่าบาทนะครับนะพันกว่าบาทแพงมาก แพงกว่าตัวนี้ไป 400-500 เลยนะฮะนะแนะนำตัวนี้ดีกว่ารถแข่งก็ใช้กันตัวนี้นะครับจบๆเลย นะครับแล้วก็มีชุดน็อตนะครับผมก็จะไล่เอาของเก่ามาใส่ก่อนเพราะชุดเก่าก็เป็นสีเหลืองครับรถคันนี้จะแต่งแบบประหยัดประหยัดนะครับ เน้นประหยัดเราไม่อยากไปจมอะไรกับมันมากนะครับนะก็พอขี่ได้พอโช้คหน้าก็จะมี ทำ power code ใหม่นะครับเป็นโช้คของ125เลยตรงรุ่นเลยนะครับก่อนหน้านี้ใส่ของเทียมผมเอาไปแกะ รถที่อยู่ในโกดังมาแล้วก็ไปทำ power code ใหม่ก็จะมีทำ power code ตรงนี้ แล้วก็แข้งนะครับสองด้านทำใหม่ นี่ เงาเงาเลยทำใหม่ทำที่พี่น็อตนะครับใครอยาก ทำ power code ก็ติดต่อที่พี่น็อตบ่อน้ำมันได้เลยนะครับแล้วก็กันตก นะครับ ทำใหม่แล้วก็ตัวนี้ทำใหม่แล้วก็ใช้สายรัดเงี้ยฮะ มันเป็นเก่าไงแต่เราไปทำใหม่แต่นี่เราไม่ให้ใครซ้อนละเราก็ มัดไว้เลยนะครับเพราะว่ามันอะไรอ่ะ มันชอบตกมาครับเวลาเราขี่ เครื่องมันสั่นนะฮะผมก็มัดติดไปเลยนะครับก็ทำใหม่ตกประมาณกับ 3,000 บาทนะครับนะพวกนี้นะครับพร้อมเซ็ตโช้ค นะครับชุดหน้าจานเราก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับชุดล้อผมใช้ของเก่าอยู่ครับยางเก่าอยู่ที่ติดรถของน้องมานะครับก็สายเปลี่ยนใหม่สายนี้450 บาท นะครับสวยอยู่สายสวยอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีปั๊มหน้านะครับใส่ของปาวานะครับเบสีบอล นะฮะเบสีบอลตัวนี้ใครสนใจก็ใส่ได้แล้วผมว่ารถอะใส่แค่นี้พอแล้วนะ ไม่ต้องไปใส่อะไรพวกแมมโบอะไรมันเวอร์ไปผมใส่ของแท้ ของเดิมติดรถแท้ฮอนด้าเนี่ยพวกนิชินเนี่ยฮะนะราคาหลักร้อยนะครับนะประมาณ800 กว่าบาทเนี่ยฮะใส่ไปเลยจบเลยนะฮะเอาไหวอยู่แล้วครับเพราะว่า step นี้คือ step เดิมเลย56ไม่ได้ทำมากนะครับเพราะว่าผมกะเอามาขี่เล่นนะครับทำเยอะกว่านี้ ทำไม่ได้ครับเพราะว่าคนแถวบ้านผมเนี่ยหรือว่าในโซนเชียงใหม่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับอันนี้ผมงงตั้งแต่ผมเล่นรถมานะไม่รู้ว่าเป็นในรถแว้นบ้างหรือเปล่านะครับเวลาผมจะทำอะไรผมชอบทำสุดหรือว่าทำให้มันแรงถ้าแพ้ก็ทำให้แรงขึ้นเนี่ยฮะ แล้วคนแถวบ้านเนี่ยเขาเวลารถเราแรงปุ๊บอ่ะเขาไม่ขี่กับเราครับผมก็งงผมก็เลยว่าเนี่ย ผมจะขี่รถที่มันไม่แรงดีกว่าทีนี้ผมขอล้างท้ายดีกว่าอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนขี่ไงครับให้เขาแรงไปก่อนเพราะรถแรงก็เดี๋ยวคอยรอพี่ตู่ส่งมาแค่นั้นเอง นะครับนะ มาต่อกัน เนี่ยเป็นปัญหาของผมที่ผมทำรถนะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ เป็นพวงกุญแจของทางเพจ เบิกอะไหล่นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่อยู่ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาถ่ายกันอีกรอบนึง นะครับเปลี่ยนใหม่สั่งมาแล้วครับมาแล้วอยู่ตรงนู้นของอยู่ตรงนู้นนะครับ สั่งมาแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนใหม่เบาะเป็นของน้าแว่นตัวนี้มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วเบาะนะครับก็เป็นทรงที่บางขึ้นเบาะเดิมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วก็ขอบคุณนะครับของเฮงสคูนะครับน็อตนะครับน็อตแต่งต้องเฮงสคูนะครับเท่านั้นนะครับที่นี่ มีทุกรูปแบบนะครับใครอยากสั่งหรือว่าอยากแล้วก็สามารถเข้าไปดูที่เพจเฮงสคูได้เลยนะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมีทั้งทั่วประเทศเลยนะครับใครอยากได้ก็แนะนำของเฮงสคูครับเพราะราคาเนี่ย เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับใส่ได้ทั่วไปน็อตสวยแน่นอนครับลองดูนะครับผมก็เลือกใส่นะครับนี่ได้มาตัวนี้จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะผมจำชื่อหัวไม่ได้นะ เอากล่องทิ้งไปละขออภัยนี่เป็นของ110นะครับเป็นของ110มันเป็นตัวอย่างให้ดูชุดก็เป็นแบบนี้ครับชุดแข็ง เขาขายเป็นชุดนะครับชุดแบบชุดสีก็มีไงฮะเป็นชุดพุทธก็ลองถามกันได้นะครับนะตัวนี้ใส่ไปประมาณนี้แล้วก็ใส่ของล้อ ใส่ของล้อแล้วก็ใส่ของจานนะครับนี่สีไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ นี่ตรงนี้ เนี่ยฮะของจานนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับก็จะสวยมากนะครับเป็นสีเงิน นะครับที่ใส่ไปแล้วก็ชุดนี้นะครับสีเงินใส่2ด้านเลย นะครับที่เหลือก็จะเป็นน็อตเก่าที่เคยติดรถก็ใช้น็อตเก่าไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเท่าไหร่ก็อะไรที่จำเป็นก็เปลี่ยนนะครับแค่นั้นแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าใครอยากได้น็อตชุดนี้นะของ110นะย้ำนะ ก็ขอให้ทุกคนแชร์คลิปนี้นะครับก็ตัดสินวันอาทิตย์นี้นะครับใครที่ ยอดไลค์เยอะกว่าเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดต่อไปนะครับเปิดสาธารณะด้วยนะครับ นะแล้วก็เขียนบอกว่าน็อตเฮงสคูใส่คันไหนก็สวยนะครับใส่ตามนี้เลยนะครับ ก็ฝากแชร์กันด้วยครับเดี๋ยวแจกให้นะครับ1ชุด1นะครับถ้าใครยอดไลค์เยอะก็ เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับแต่ต้องเปิดสาธารณะนะไม่งั้นผมเข้าไปที่เพจผมไม่เห็น นะครับโอเคแล้วก็จะประกาศผลหน้าเพจหรือว่าติดต่อไปเอง นะครับนะ มาต่อกันครับตอนนี้ก็เรามีอะไรเอ่ยที่เราทำไปมั่ง นะครับก็เปลี่ยนใส่โช้คนะครับเคยพูดไปเป็นโช้คของเว็บแดงนะโช้คนั้นขายไปแล้วนะครับของ YS แท้ผมซื้อมา 3,500 นะตัวนั้นขายไป 2,700 นะครับขายไปแล้วแทบไม่ได้ใช้เลยแต่ตัวนี้รั่วไปแล้วแต่มาใช้อยู่เพราะว่ามันทรงมันได้แล้วมันใช้ดีอยู่ขนาดว่ารั่วยังดีอยู่นะ เข้าโค้งเลยดีมากนะครับ แล้วข้างหลังก็เปลี่ยนใส่ชุดเก่าครับใส่ชุดเก่าชุดล้อเก่าอยู่ นะครับมาฝั่งนี้ ทำอะไรกับมันบ้างเรือนไม้ก็ เรือนไม้เดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ก็อยากเปลี่ยนอยู่นะเดี๋ยวมันจะบานปลายเดี๋ยวก็ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนเนี่ยเรือนไม้ผมจะแบบ เนี่ยครับเกน้ำมันแบบเนี้ยครับ ขึ้นลงได้ แล้วก็มีอะไรฝั่งนี้ จะมีอะไรสเตอร์หน้า ก็ไล่ไป30หลัง32เฮ้ยสเตอร์หน้า13หลัง32 arm DTK ตัวนี้ผมก็ยังจะขาย arm อยู่นะใครอยากได้นะใส่ทรงนี้ก็ได้นะ ขายไปที่ 700แล้วกันผมว่าผมจะใส่ arm เดิม นะครับแต่ arm นี้ก็เข้ากับรถดีนะ ก็แล้วแต่ถ้าขายได้ก็ขาย ถ้าไม่ได้ขายก็ใส่ติดรถได้แหละไม่มีปัญหา พวกนี้ก็อะไรเดิมๆนะครับก็พาให้ชมดูฝั่งนี้ครับก็จะประมาณนี้ครับไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น็อตเฮงสคูนะครับที่เราใส่มา อันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับอันนี้ก็ดูมเก่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดูมยกชุดเลยถ้าขายแม็กได้นะเดี๋ยวเรามาดู อะไรที่เราจะขายนะครับก็ลืมบอกท่อ อันนี้ก็เป็นท่อของพี่ตู่ ท่อของพี่ตู่ของแพนะครับนะเป็นท่อเลดนะครับท่อเลดจะแพงหน่อยนะครับท่อเหล็กจะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าอันนี้ผมซื้อมาประมาณ 3,500 นะครับรวมส่งแล้วก็อะไรที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ มีหลายคนมาถามที่เหลืออะไรบ้างล้อแม็กนะครับยังไม่ได้ขาย ยังไม่ได้ประกาศขายเลยขายแต่ในวิดีโอยังไม่ได้ประกาศขาย ในเพจเลย ก็มีล้อแม็กของเนี่ยฮะ 110i ไอชุดตัวนี้ก็ใส่125ได้เลยครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมแถมให้ไปเลยเนี่ย นะครับและยางมันเป็นยาง IRC แท้นะครับ Maxing นะครับ Maxing แท้นะครับขายในตลาดของ IRC คู่พันนะครับคู่ 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้ผมขายไปเลยยกชุดเนี่ย 3,000 บาทนะครับใครที่อยากใส่แม็กหรือว่าเป็นวัยรุ่นอินโดอะไรประมาณนี้นะครับยางแท้ใช้น้อยนะครับ ไม่มียางเทียมนะครับคู่500นะครับแต่นี่แท้นะครับแท้จะนิ่มแน่นอนนิ่มนี่นิ่มใช้ดีอยู่ครับ หลังเป็น225หน้า200ครับใส่วัยรุ่นอินโดสบายมากนะครับแล้วก็ทรงได้เลยนะฮะใครอยากใส่ก็ประมาณนี้ครับหรือว่าใครจะซื้อแยกก็แม็ก 2,500 นะครับยาง500 บาทนะครับตกเส้นละ250 บาทก็ถูกๆแต่ใจอยากขายไปทั้งหมดเนี่ยมันไวดีเน้นขายหมดนี้ดีกว่า 3,000 บาทนะครับแต่ยางดีแน่นอนนะครับของ IRC ผมยืนยันเลย IRC เป็นเกรดที่มาตรฐานมาก เข้าโค้งอะไรหนึบแน่นอนนะครับ180ขีดสบายนะครับ นะเพราะว่าเขามีมาตรฐานเขียนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับนะโอเค มาฝั่งอะไร ที่ยังเหลือนะฮะ ที่ยังเหลือจะเป็นชุดคาร์บอนนะฮะชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้แต่ชุดนี้มันจะตัดข้างล่างครับใส่การสะบัดมาไม่รู้ว่าถ้าใครมีการสะบัดใส่ก็ดีแล้วของไวท์คาร์บอนนะแค่ตัวเนี้ย เมื่อก่อนซื้อ 2,000 กว่าบาทแล้วนะแค่ข้อแฮนด์อ่ะเนี่ยผมซื้อมา ชิ้นคาร์บอนอ่ะเกือบประมาณเท่าไหร่วะเกือบหมื่นมั้งเนี่ยฮะอีกตัวหนึ่ง ใครอยากได้ก็เดี๋ยวจัดไปครับขายไปเลยครับชุดนี้ 2,000 บาท กี่ชิ้นอ่ะ1 1 2 3 4 5 5 ชิ้นครับ 2,000 บาทเอาไปเลย นะครับ แพงมากนะครับนี่เป็นคาร์บอนหุ้มนะครับคาร์บอนแบบหล่อเลยอะ เป็นชิ้นแท้นะแล้วก็ หุ้มหล่อคาร์บอนอีกทีนึงนะเป็นคาร์บอนแท้นะ ของไวท์คาร์บอนนะใครที่แต่งรถในรู้จักอยู่ไวท์คาร์บอนนี่ ไวท์คาร์บอนโอเคแล้วก็ อะไรที่เหลือที่ใครอยากได้นะ ตัวนี้ จำราคาไม่ได้ละขายอ๋อ150 บาท อันนี้น็อตเฮง เอ้ยนี่น็อตเฮงสกรู อันนี้ อันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้เดี๋ยวคลิปหน้าแจกอีก นะครับไอแผ่นนี้ แผ่นนี้ของเก่า20 บาทพอเบาะผมขาย500พอ เบาะแท้ด้วยนะครับแล้วหุ้มเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณ กันเจ็ดเท่าไหร่เป็นพันมั้งจำไม่ได้ละ ขาย500พอ เบาะทรงเนี่ยครับเป็นทรงสูงนิดนึง คล้ายๆทรงเดิมครับแต่เป็นการหุ้ม นะครับการหุ้มของน้าแว่นนี่ไม่ได้ล้าง เก่านิดนึงแต่ใหม่อยู่นะครับแค่ไม่ได้ล้างเฉยๆก็ประมาณนี้นะครับที่ได้จัดทรงไป เดี๋ยวจะไล่คาบูใหม่อีกทีนึงแล้วก็จะไล่สเตอร์นะครับผมยังไม่ได้ไล่เลยนะครับรถ ก็เน้นขี่วันนั้นขี่ไป แถวบ้านมานะครับประมาณ50 โลเท่านี้ขี่ไปนะครับแล้วถ้าใครสนใจอยากซื้อก็จัดได้นะครับนะใครชื่นชอบก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาใส่ชุดกุญแจ นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ